นะผมวันเนี้ย ผมอยากจะถามเขาว่า เหตุการณ์วันที่บังเดียวอ่ะโดนลุมอ่ะผมไม่รู้กี่คนอ่ะ
บังเดียว
บังเดียวกูดีขาวอ่ะ
เที่ยวกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยจนโดนจับผมไปเจอชื่อพี่โอ๊ตประชาชื่นติดอยู่ในเรือนจำอ่ะ
โดนจับตอนนั้นคดีอะไรครับ แทรกมา
ตอนนั้นโดนโดนเรื่องร่วมปล้นจริงๆไอ้รอบรอบหลังๆเข้าไปชื่อผมมีแล้วไง
คดี
อ๋อ
เข้าไปแล้วไอ้พวกมาชิงเนี่ยผมมาหน้าสามปีหมดเลยนะ
อืม
ผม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 จะมีกลุ่มในบ้านผมกลุ่มหนึ่ง แล้วผมก็แยกออกมานี่ผมก็เจอแถวบ้านเข้ามามีเด็กหน้าองหน้าอ่อนเข้ามามันมีคนคนที่รู้ตัวเด็กเด็กบ้านผมเนี่ยเช้ามาผมก็เหล็กไล่แทง
สวัสดีครับพี่น้ำบางปู
สวัสดีครับพี่หลัง
โอ้โหพา
อินทระ
พามาที่ไหนครับเนี่ยอ่างศิลาปะครับเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
วิวอย่างสวย
อ่านี่คือฝายเก็บน้ำ
ฝายเก็บน้ำ โอ้โหลมหัวจะเปิดแล้วเนี่ยหัวร้านผมเนี่ย
เป็นไง เอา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 อะไรทับไว้ไหมเอาอะไร
ต้องต้องหยิบหินมาอันเนี้ย
เอาหินเอาหินมาเอาหินมาทับไว้
อ๋อลองหันไปดูหน่อยต้องเป็นไง นี่โห
ฝายเก็บน้ำช่อมาเฟืองหนองลี
อืม
หนองลีจังหวัดชลบุรี
ชลบุรี
วันนี้พามาเที่ยว
โอ้โหครับผมบรรยากาศดีมากน่าดื่มมากเลย
ผมพามาทัศนศึกษานะวันนี้
ทำไมครับเนี่ย
พี่หลังต้องเป็นนักเรียนนะ
อ๋อยินดีครับผม
อ่าเดี๋ยวผมจะเป็น
ยินดีต้องการเรียนรู้
<laughs> เดี๋ยวผมจะเป็นอาจารย์
ครับผมได้ครับคุณครูมีครูผู้หญิงมาครับ
อ่า ครูผู้หญิงเดี๋ยวต้องตอนตอนเย็นๆหน่อยค่ำๆหน่อยจะออกมาตอนสี่ทุ่มครูผู้หญิงอ่ะ
โอ้มาดึกจัง
เวลาเขา
ครับผมวันนี้นะมาก็มีแขกรับเชิญแน่ๆเพราะเดินทางมาไกลเลย
มีครับ มี
ใครครับ
นี่แขกรับเชิญคนนี้นะ
ชื่อ
ชื่อแจ็คแจ็คปอชอ
ปชเนี่ยประชาชื่นวัฒนา
ไม่ใช่ที่ประชาชื่นอ่ะเทค
ประชาชื่นอ๋อ
ประชาชื่นสี่คิงอ่ะ
อ๋อครับครับ
อ่าเขาสักปปชตรงนี้ คนนี้เคยเจอกับผมที่เขาอยู่ด้วยกันที่ศาลเด็ก
อืม อ๋อรู้จักกันที่ศาลเด็ก
ใช่แล้วก็ไปเจอกันที่เรือนจำอีก
อืมครับแล้ววีรกรรมเขา
เอาเด่นๆเลยนะผมวันเนี้ย ผมอยากจะถามเขาว่า เหตุการณ์วันที่บังเดียวอ่ะโดนลุมอ่ะผมไม่รู้กี่คนอ่ะ
บังเดียว
บังเดียวกูดีขาวอ่ะ
โอ้โห
ที่เขาโดนลุมแล้วยืนซดกับเขาอ่ะ
อ๋อ
เออจนตัวเองต้องล้มไปอ่ะผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนี้ผมจะได้ฟังจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์และเขาเนี่ยเป็นคนเข้าไปช่วยบังเดี่ยวเข้าไปกอดไว้ จนทุกคนในนั้นเนี่ยหยุดหมด
อืม
บอกเฮ้ยหยุดเดี๋ยวโดนแจ็คปอชอ
โอ้โห
ทุกคนนี่หยุดสต็อปหมด
อืม
เรื่องนี้ผมได้ฟังผ่านหูมาแต่ หาตัวจริงเขาไม่เจอเพิ่งเจอวันนี้ได้มาฟังเรื่องจริงๆกันเลย
อืม ครับผมเป็นเกียรติอย่างสูงเลย
อ่า
ครับผมโอเค ครับผมสวัสดีครับพี่แจ๊ค
สวัสดีครับ
อ่าพี่แจ๊คครับนั่ง
พี่แจ็คแจ็คเชิญ
สวัสดีพี่แจ๊คอีกทีนึงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห
ยินดีที่ได้เจอกันอีกรอบนึง
ยินดีเพื่อน
แต่นี้อยู่ข้างนอกแล้วนะใช้ชีวิตข้างนอกกันแล้วนะ
โอ้ยใช้วินนอกมาหลายสิบปีแล้ว
อ่า
มันมันหมดหมดยุคที่เราจะ
หมดยุคกันนะ
ไปนั่น เหมือนเก่าๆแล้ว
เลิกเกย์แล้วทำมาหากิน
ขอเชียดสักทีหนึ่งพี่
เครียดอะไร
เชียดเชียด โอ้โห
อันนี้อะไร
โค้ครับ
ซีโร่
โอ้โห
อืม อือหือขึ้นเลย
ครับผม
ขึ้นเลยลมนี่ขึ้นเลย
เบาหวาน
เบาหวานนี่ขึ้นตาเลย
เบาหวานมาเลยครับผมได้คุยพี่แจ๊คก็คือพี่แจ๊คปอชอนี่คือ
คือผมเมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะผมมีรุ่นพี่ที่นับถือ
อืม
เขาเขาเรียนเทคโนโลยีชื่น
อ๋อครับผม
แต่ผมผมก็ยังเด็กเขาจะตีกันปักซอยอ่ะ
ปากซอยแถวไหนนะพี่
หน้าวัดทางหลวงนนทบุรีวัดใหม่ทางหลวงแถววงสว่างมันเขตติดต่อกันกรุงเทพกับนนท์
อืม อ๋อ ครับ
เขาตีกันผมว่ารุ่นพี่ที่ผมนับถือชื่อพี่กล้วย
อืมกล้วยพี่กล้วยประชาชื่น
แต่ตอนตอน เทคโนโลยีชื่นเขาตอนนี้ก็ผูกคอตายแล้ว
อ๋อผูกขอเสียแล้วครับ
ในยุคในยุคนั้นนะ
อ๋อเสียงแต่ตอนตอนนู้นเลย
ตอนเขาเขาเรียนอยู่
อ๋อ
นานแล้วเป็นหลายหลายยี่สิบสามสิบปีแล้ว
อืมครับ
อืม
ครับผมแต่ตอนแต่ตอนนั้นน่ะผมผมชอบเขาเหมือนไอดอลผมอะ
อืม
อืม
ว่า เวลาตีกัน <laughs> เขาจะเอาให้ผมไปหาพวกขวดขวดทิงแดงขวดเอ็มอะไรเงี้ยมากองไว้ครับไล่ปลากัน
อืมครับ
อ๋อเป็นคนหาอาวุธ
ใช่เป็นเด็กเป็นเด็กหาอาวุธอยู่ในกลุ่มเขาอะไรเงี้ยมันจะมีชื่นสั้นชื่นยาว
อ่า
อ๋อใช่ครับ
เขาอยู่เขาอยู่ชื่นยาวแต่รุ่นพี่ผมอีกกลุ่มหนึ่งก็
ชื่นสั้น
อยู่ชื่นสั้น
ก็คือชื่นสั้นคือปช
ใช่ครับ
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มแล้วก็ชอบอะแต่ว่าเราตอนนั้นเราเรายังไม่ไม่นี่จนตอนหลังผมผมเริ่มเกย์เริ่มเกย์ก็
เริ่มเกณฑ์นี่อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบสามสิบสี่สิบห้านี่
เกย์
เริ่มแล้ว
เริ่มเริ่มเกย์เริ่ม
กำลังเลย
ไม่อยู่บ้านก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไปอะไรเงี้ยจนโดนจับผมไปเจอชื่อพี่โอ๊ตประชาชื่นติดอยู่ในเรือนจำอ่ะ
อืม
แล้วโดนจับตอนนั้นคดีอะไรครับแทรกหน่อย
ตอนนั้นโดนโดนเรื่องร่วมปล้นแต่อายุยังไม่ถึงหรอกแต่ผมโกงอายุเข้าไปเรือนจำ
รู้ อ๋อ
มีแต่มีแต่โกงอายุมาศาลเด็กนะ
อ่านี่โกง
เออ
แต่
ไปเรือนจำ
ผมโกงไปเรือนจ
เข้าคุกใหญ่
อืม
ำเข้าคุกใหญ่พิเศษกรุงเทพครับ
เลย อืม
ก็ไปเจอพี่โอ๊ตยาชื่นนี่แหละ
อ๋อ
เขาสักให้ผม
สักนี่เลย
สักให้ผมเนี่ยปช
นี่ไง ผม
บอตรง
ปช
เข้าวันนี้หนึ่งตรง อืม
ผมถึงเรียกเขาว่าแจ็คปช
แจ็คปอชอ
เขาสักให้ผม
ปช
จนจนคนที่เห็นก็เรียกแจ็คบชแจ็คบชติดปากไปจนกันนึกว่าผมเรียนแต่ผมไม่ได้เรียน
อ๋อพี่แจ็คไม่เรียน
อืม
ไม่เรียน
อ๋อ
ครับผม
ก็คือไปร่วมรบร่วมตี
คือร่วมรบไหมก็ไม่ไม่ร่วมแต่ถ้าอยู่แถวบ้านก็จะช่วยกันเพราะถือว่าเป็นเด็กแถวบ้าน
อ๋อแถววงสว่างอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับแถวแถวนนท์อ่ะแต่บ้านบ้านอยู่ฝั่งนนท์ข้ามมาก็บงระหว่างกรุงเทพมันติดต่อกันไม่กี่ก้าวอ่ะ
อ๋อครับ
แต่ถ้าเขาตีกันเนี่ยผมก็จะช่วยแถวบ้านผม
อืม
เอาหาขั้วหาขั้วแล้วโดนเขาไล่ตีมั่งอะไรมั่งอะไรเงี้ย
ครับผม
ตอนตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
อ่าฮะ
แล้วพอพอเริ่มโตผมก็เริ่มเที่ยวออก
อืม
ไม่ไม่อยู่แถวบ้านแล้ว
ที่ที่บอกคดีปล้นอันนั้นนะครับเล่าได้ไหมตอนนั้น
ได้ครับ
ครั้งแรกเลย
คือ
ใครชวนยังไงครับพี่แล้วตอนนั้นอายุสิบกว่าใช่ไหม
คือ เพื่อนมีเพื่อน ชวนผมไปอยู่ขายขายเสื้อผ้าของหลอดแล้วก่อนของหลอดจะขายเสื้อผ้าได้
อ๋อต่อสาเก
ใช่ครับเป็นเราเรียกราวผ้าเด็กเด็กราวผ้าอ่ามือมือสองนะครับราวผ้าแต่ว่าพักอ่ะพักอยู่ในตอกสาเก
มือสอง อืม
อืม
ผมต้องเคยเจออินตี
<chuckles> อ๋อเพราะอยู่สตอกสาเกสาเกเขาเขาไม่ชอบอินอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับตีตีกันแล้วบางทีก็โดนโดนตีมาเหมือนกัน
เอา
อืม
โดนปิดตอกเหมือนกัน
โอ้โหครับ
โดนโดนอินเนี่ยปิดตอกงานตีกันตลอด
อันนี้จำจำหน้าได้ไหมจำหน้าได้ไหม
โอ้จำหน้าไม่ได้โอ้ผมไม่ได้
จำไม่ได้มันนานแล้วแต่แต่ผมแต่ผมจำที่ดูแปลงได้
<chuckles> อ๋อเขาเด่นอยู่สมัยเรียนนะครับ
อืม
เคยเพราะอะไรแต่ก่อนเนี้ยเด็กอินส่วนใหญ่ไว้หยักโศก
อืมครับผมอ่า
จริงอะแต่ก่อนเนี้ยไว้แบบทรงทรงอยากสมจำทรงผมมาได้ แต่นานแล้ว
แล้วที่บอกกับเกมครั้งนั้นน่ะใครชักชวนกันไปให้วางแผนกันยังไงว่าแล้วพี่ถึงตัดสินใจว่าเออกูร่วมร่วมด้วย
ก็ไปเดินเดินน้ำหลวงอ่ะ
อืม
แล้วก็เดินเดินเล่นแล้วก็พูดง่ายว่าเตะแถวนั้นอ่ะ
อ๋อ
เกเรอยู่ ไปเจอก็เห็น เด็กเรียนเขา เขานั่งอยู่
อ๋อ
เด็กช่างผมจำไม่ได้ว่าช่างอะไร
อืม
ใส่ทองอ่ะ
อ๋อ
เราก็อยากได้ของเขานะ
อ๋อ
ก็กระชากกระชากเสร็จ ผมก็หนีกัน ไปไปกันหลายคนเหมือนกันครับทั้งผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ครับ
หนีกันผมหนีข้ามฝั่งไปฝั่งธน
อืม
จำได้ไปอยู่จรัญสี่สิบเก้า
อืม
เช่าห้องอยู่ ไม่ถึงชั่วโมงครับ
<chuckles>
เกม
เกม
เกมกล้อง
เมื่อแต่ก่อนไม่มีกล้อง
<laughs> นี่อย่างนี้ก็
เกมคนบอก
นี่ขนาดไม่มีกล้องนะเนี่ย
แต่ก่อนไม่มีกล้อง
โดนจี้
ใช่ครับชนะสงครามตำรวจชนะสงครามข้ามข้ามมาจับ
อ่า อืม
อืม
มันมีคนบอกว่าผมมาพัก อยู่ที่นี่
อืม
โอ้โหชั่วโมงเดียวเนี่ยนะ
ไม่ถึงชั่วโมง <laughs> เกมแล้วแล้วทีเนี้ย
ได้มากี่ข้อครับ
ครึ่งเดียว
<laughs>
อ๋อมือใหม่เป็นงี้มือใหม่เป็นงี้
บางทีได้มาหน่อยเดียวก็มี
เออเออเออ
อ่าอีกอีกครึ่งหนึ่งก็ตกที่เกิดเหตุ
อ๋อ
เจ้าทุกข์ก็ไม่รู้พาตำรวจ น่าจะเป็นสืบชนะสงครามพาผมไป
เดี๋ยวนะ ลมแรงพี่ต้องขอขอหินหน่อยเอาหินมาทับหน่อย
แล้วก็ ไม่ไหวแล้วหัวร้านเปิดแล้วผมขอไม่เอาหมวกก่อนดีกว่าก็คือเกมไปครั้งครั้งแรกเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับเข้าที่ไหนนะครับ
เอ่อผมโกงโกงอายุเข้าไปเข้าไปคุกใหญ่แล้วจริงๆเลยผมต้องเข้าบ้านเมตตาแล้ว
อืม
ผมโกงอายุเข้าไปเข้าพิเศษกรุงเทพ
อืมเข้าคุกใหญ่เลย
อันนี้ก็
ครั้งแรกที่บอกคนทุกคนครั้งแรกตื่นเต้นไหมครับหรือว่ามีคนรู้จักอยู่ข้างในอยู่แล้ว
ไม่มี
ไม่มีเลย
ครั้งแรกเลยติดคุกครั้งแรกไม่มีใครรู้จักเลยแต่ก็ก็รู้จักคนแถวบ้าน
โอ้ แล้วทำไมถึงอยากโกงเข้าไปคุกใหญ่ครับดูมันน่าจะดูเถื่อนกว่าถ้าอยู่อยู่คุกเด็กน่าจะเบากว่าป่ะ
ผมผมฟังกิตติศัพท์บ้านเมตตาเคยได้ยินนะ
อ๋อ
เฮ้ยมึงเข้าไปมึงโดนแน่อะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
คือแบบเขาว่าเขาว่าโหด เขาว่าโหดได้เยอะ
อืม
เราก็เข้าคุกใหญ่ว่าโกงอายุแม่ง ตำรวจเขาไม่เชื่อนะ
อ๋อ
แต่ผมบอกว่าผมผมว่าอายุสิบแปดก็ไม่รู้ตำรวจเขาไม่เช็คประวัติไงไม่รู้ว่า
อ๋อ
เขาก็ส่งผมไปเรือนจำอ่ะ
ยัดเลย ไปเลย
ไปเลย
อ่า
เออ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
พอ พอไปอยู่ไปอยู่ผมก็รู้จักคนแถวบ้านคนหนึ่งแล้วก็ดูแลผมอยู่แล้วผมก็ไปเจอสมศักดิ์พระจันทร์ที่ที่ที่
ชื่ออะไรนะพี่
สมศักดิ์พระจันทร์
สมศักดิ์พระจันทร์
ดังนะคนเนี้ย
คือแกแกอยู่ศาลเด็กไงแกดังแต่แต่ว่าตอนนั้นผมไปก็ไม่ได้รู้จักกันหรอกแต่รู้จักคนแถวบ้านเขาฝากฝากไว้
เหรอฮะ
ฝากไว้ให้ดูแลผมด้วย
อ๋อครับผมแต่เข้าไปก็ถือเหมือนกับเด็กใหม่ต้องโดนอะไรบ้างครับ
อืม
โหยบิดโดนกันด้วยตูด
เอามาเนี่ยสับสับเอาสับอะไรอะไรอะไร
กระดุยกระดุย
กระดุยตูดอ๋อ
กระดุยตูด
เออ
กระดุยตูดโอเค
อ่า
แต่ว่าเราเด็กนะเด็กที่สุดในเรือนจำเลยผมอะเด็กที่สุดผมเดี๋ยวผมย้ายเข้าไป ย้ายเข้าไปแดนแดนแรกรับก่อนแล้วย้ายข้ามมาแดนสองไว้วัยหนุ่มเป็นแดนวัยรุ่นน่ะก็ไปเจอที่ผมบอกว่าเจอพี่โอ๊ตพยาชื่นน่ะ
อ๋อ
เนี่ยเขาสักให้ผม
อ๋อครับ
บอกให้กูสักให้ปชแต่เขาเรียนนะผมไม่เรียนอ่ะก็เป็นคำที่มาของปชเนี่ยแหละ
ครับ อืมครับผมนี่ครั้งแรกเลย
นั่นน่ะแล้วดีผมเจอรุ่นใหญ่แถวบ้านช่วยผมไว้มันจะมีคนคนมาให้ผมไปนอนด้วย
อืมเป็นน้องเนี่ยครับ
ใช่แบบเขาเขาเขาจะเอาตูดผมอ่ะ
เออเพราะเราเข้าไปเหมือนเด็กด้วย
ใช่
ไม่เหมือนอะก็คือยังเรายังเด็กอยู่
เด็กเลยแหละเด็กเลยครับแต่เนี้ยอยู่ไปอยู่มาเนี่ยมันมียอดงานยอดงานพับถุง
แล้วก็ อืมครับ
ถุงกระดาษเนี่ยโหไม่ไหวหิดเต็มเลยจนจน มันครบเจ็ดฝากขึ้นศาลศาลตัดสินว่าอะไรนะรับรับหรือจะสู้ผมบอกว่าผมผมอายุไม่ถึงผมอายุสิบสี่ครับอันนี้มันต้องสืบเสาะสืบเสาะเขาก็ไปที่อำเภอไปเช็คมาผมอายุไม่ถึงก็ส่งเข้าบ้านเมตตา
อ๋อกลับมาว่าเมตตา
ครับส่งกลับมาบ้านเมตตาแล้วผมก็เข้าไปอยู่บ้านผมอยู่นนท์นะไปอยู่หอนนท์ญาติมาเยี่ยมร้องไห้เลย ที่ร้องไห้ไม่ใช่ว่าเจอหน้าญาตินะร้องไห้เพราะว่าเขาซื้อของให้ผมอะนะซื้อมาเลือกเลือกมาที่บ้านเมตตาของที่อยู่ข้างหน้าแล้ว แล้วจะถือเข้ามา
เรียบร้อย
โดน
ถุงขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
เรียบร้อย
ไม่ถึงห้านาทีครับ
อ๋อ
เรียบร้อย
เหลือตุ๊บตับอยู่อันเดียว พี่นึกออกขนมตุ๊บตับอ่ะ
อ่ารู้จักครับ
อ่า
ฝืดคอแล้วดูเลย
ครับถุงขนาดเนี้ยของอ่ะไม่ถึงห้านาทีโดนชิงหมดเลย
อ่าฮะ
อยู่อยู่ไปอยู่มาก็ เริ่ม
ตอนนี้เราเป็นคนชิงแล้ว
ตอนตอนนั้นยัง แต่ผมภาวนาไปว่าถ้ากูเกิดไอ้แบบว่ากูอยู่ตัวได้เมื่อไหร่อ่ะ
อืม
ไอ้พวกที่มามาชิงอ่ะ มาชิงของของคนใหม่อะไรเงี้ย
ครับอ๋อ
มึงโดนกูแน่
อ่ามึงเจอกูแน่
อ๋อไม่ไม่ให้ชิง
ใช่ผมจะไม่ให้กินถ้าถ้าถ้าผมบอกคิดในใจถ้ากูใหญ่ รอบไหนอ่ะ
ครับ
อ่า
มึงเจอกูแน่พวกชิงอ่ะ
อื ม
พูดง่ายๆว่าเดินดูในหนังว่า
อืมครับ
โอตี มึงเจอกูแน่เงี้ยอ่า
แต่แล้วมันก็จริงๆมันก็จริงๆไอ้รอบรอบหลังๆเข้าไปชื่อผมมีแล้วไง
อ๋อครับ อ๋อ
เข้าไปไอ้พวกมาชิงเนี่ยผมมาหน้าสามตีหมดเลยนะ
อือหือ ขอถามนิดนึงครับพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเข้าบ้านเมตตาเนี่ย
ที่แจ็คที่แจ็ค
เออ
เจี๊ยบไหนกัน
ใครวะใครที่เจี๊ยบวะ
อันนี้อันนี้อันนี้อย่าตัดนะอันนี้ฮา
พี่แจ๊ค เจี๊ยบไหนวะ
เจี๊ยบมาเหรอเจี๊ยบเจี๊ยบมาเหรอ เฮ้ยบอกเจี๊ยบรอก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเจี๊ยบเข้าฉากถัดไป
อ่ะพี่แจ๊ค พี่แจ๊คบอกว่าเข้าหลายรอบที่บอกมาอีกรอบหนึ่งต้องเข้าบ้านเมตตาเนี่ยกี่รอบครับตอนนั้นอายุสิบสี่
บ้านเมตตาเนี่ยทั้งหมดน่าจะ
ประมาณได้ไหม
สามรอบได้ สามหรือสี่รอบเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเมตตาเนี่ยถ้าเป็นเป็นเด็กกรุงเทพรอบที่สองนี่ก็ส่งบ้านกรุณาเลย
อืม อืม
นะ
อืม
แต่บ้านผมไม่อยู่นนท์สำเนาโนคุยอยู่นนท์พอเข้าไปในเช็คแล้วเนี่ยก็จะอยู่หอนนท์จนกว่าตัดสินถึงจะได้ย้าย
อ่า อืม
บ้านเมตตากับหอนนท์มันอยู่ด้วยกัน
ครับ
แต่ถ้าถ้าตัดสินถึงจะได้ย้ายไปบ้านกรุณาอะไรอย่างนี้
อืม
เอ่อที่รอบแรกปล้น
ครับ
รอบสองยังปล้นอยู่ไหมครับ
น่าจะเป็นทำร้ายเอ้ยกาวกาว
อ๋อคดีใหญ่เลยเนี่ย
คราวนี้โดนกาวไปลงกาว
ครับผม
โดนโดนพวกสารระเหยโดนสารระเหยสามสามเดือนแต่
อ่าโดนสารระเหย
ยัง
แต่ชื่อพอรอบสองชื่อเริ่มมาแล้ว
เริ่มมีชื่อแล้ว
คนคนคนก็รู้จักกันนะเอ้ยมาอีกแล้วเหรออะไรเงี้ย
ครับ
อืม
จนเจ้าเรียกเขาเรียกพ่อนะข้างในเขาจะไม่เรียกเจ้าที่เขาเรียกพ่อกันเจ้าที่จะเรียกพ่อกัน
เขาเรียกเขาเรียกพ่อเขาเรียกพ่อ
ครับ
พ่อพวกพ่ออะไร
พ่อนู้นพ่อนี้อะไรก็แล้วแต่
อ่าเขาจะมาอีกแล้วมาอีกแล้วเหรออะไรตรงเนี้ย
อืม
ข้างในเขามีศัพท์อย่างที่เขาพูดกันไหมครับซอยแดอะไรพวกนี้ครับ
มันก็มีแต่ว่าเขาเขาจะไม่ มันไม่เหมือนคุกใหญ่
อ๋อ
คุกใหญ่นี่เขาจะมีศัพท์ของเขานะ
เขาจะมีศัพท์อะไรเขาผมผมก็ยังงงนะผมก็ยังไม่เข้าใจทุกวันเนี้ย
ศัพท์มันจะไม่เหมือนมันมันมันจะไม่เหมือนไม่เหมือนกันคำพูดไม่เหมือนกัน
ยังต้องกลับไปเรียนรู้อีกป่ะครับ
ไม่ไม่ไปแล้วไม่ไปรอบเดียวพอแล้วครับ
เอา
มันมันจะไม่เหมือนกัน
เอามาขอสักนิดนึงศัพท์ที่บ้านเมตตาอะไรเงี้ยครับ
มัน
มันมีอะไรมันก็นึกไม่ค่อยออกมันตอนนั้นมันก็แต่ตอนนั้นคำพูดมันจะจัดนะคำพูด
มันนึกมัน มันจะตรงๆอ่ะมันนะ
อืม
จัดนะ
อ่า
ใช่คำพูดของ
คำพูดมันจะจัดไม่ใช่ไม่ใช่เรียบร้อยกันแบบนี้หรอกแต่ละคนแต่ละคน
มันแบบคำพูดมันมันจะแรงมันจะไม่ค่อยมีศัพท์เนี่ย
ใช่ เขาก็จะแบบเอ้ยหน้าทางแล้วก็ดึงทรงมึงยังไงวะไอ้สัตว์
มาพูดตรงๆเลยอะไรเงี้ย
ย่ำหน้าแม่งเลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์แต่ช้อนหน้าแกงไหมอะไรเงี้ย
อ่าฮะครับ
ย่ำย่ำกันโหลกแม่งดีมั้งแบบเนี้ย
อืม
อืมครับ
แล้วมันก็ตีกันทุกวันต่อยกันทุกวัน
แล้วครั้งอีกครั้งหนึ่งครับครั้งที่สาม
ครั้งสาม เนี่ย เจอเนี่ย
เจอแล้วนะ
อ๋อเจอแล้วครั้ง
โดนโดนโดนปืนเข้าไปแต่รอบเนี้ยผมโกงอายุไปบ้านเมตตา
อืมเพราะว่าอายุเกินแล้วห
ไอ้เดี๋ยวนะไอ้ไอ้รอบรอบที่เจอน้ำผมผมจะผมจำไม่ได้แล้วว่าโดนคดีอะไรไปแต่ผมไม่ปล่อยไปปล่อยที่ที่บ้านคุณนาเนี่ยแหละได้ได้อภัยออกมา
รือ
ปีสามเก้า
อืม
ปีสามเก้า
อ๋อครับ
ได้อภัยเจอเจอไปชิงชิงขนมไปเนี่ยแย่งแย่งขนมปัง เอ บี ซี กินกัน
โอ้
เดินเดินด้วยกันอยู่
มัน มันเด็กๆอ่ะก็คือเขาจะทำไอ้เนี่ยไอ้ขนม เอ บี ซี สมัยก่อนไม่รู้ตอนนี้มีขายป่ะนะ
ขนมปังตัวเล็กๆนะ
เออที่เป็นเอ
ใช่ใช่เป็น
บีซี
เอบีซี
อ่ะ
อ่ะ
ขนมขนมปี๊บอ่ะ
เออเอามาใส่ถุงทุบๆแล้วก็เอานมใส่ใช่ป่ะ
ใช่ เอานมสาดแล้วมันจะเป็นก้อน
มันจะเป็นก้อน
แย่งกันกินเนี่ยแหละ
อืม
ๆเออแล้วก็คนละก้อนคนละก้อนแล้วก็ไปแล้วก็ไม่พอไปแย่งกันเราเด็กๆอ่ะแล้วก็ ติดหวานนะพูดง่ายๆ
อืม อ๋อครับ
อืมเรียกหวานจุกอกนะ
ไปเจอพี่น้ำที่ที่นู่น
ครับผม
บ้านกรุณา
อ๋อครับผมแล้วตอนนั้นเห็นเขาบอกอยู่ข้างในก็เหมือนกับจุดศูนย์รวมของเด็กเกเรมีเรื่องมีเรื่องอะไรบ้างครับตอน
ใช่ครับ มีครับ
ตอนนั้นนะครับ
มีผมผมเคย พอผมผมมีบ้านนะผมก็ รอบนั้นผมมาเจอสมศักดิ์พระจันทร์ที่
อ๋อที่พูดมาเนี่ย
ที่เคยเอ่ยตอนแรกอะ
ครับ
อืม
ว่าเจอคุกใหญ่มาเจอเนี่ยพอมาเจอกันก็ฝากผมอยู่หอสามแต่ก่อนหอสองเป็นหอเจ็ดหอล่างเขาอยู่อยู่หอเจ็ดทุกวันนี้เป็นหอสองนะ
เป็นหอสอง
แต่ผมอยู่หอบนนะก็ตีกันแทงกันทุกวัน
ก็เป็นหอสาม
หมอ
อืม
จนตอนหลังผมผมผมอยู่กับบ้านพวกแต่ก่อนผมอยู่ช้างน้อยนะทันนะช้างบ้า
ไม่ทันไม่ทันแม็กผมยังไม่ทันเลย
ผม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 จะมีกลุ่มในบ้านผมกลุ่มหนึ่งแล้วผมก็แยกออกมานี่ผมก็เจอแถวบ้านเข้ามามีเด็กหน้าองหน้าอ่อนเข้ามานะมันมีคนคนที่รู้ตัวเด็กเด็กบ้านผมเนี่ยเช้ามาผมว่าเหล็กไล่แทง <laughs> อ่ะพี่เคยเห็นไอ้นี่นะกรรไกรตัดหญ้า
อืม อ่าครับ
ผมจะแยกอันหนึ่งแยกขาหนึ่ง
อืม
แยกขาหนึ่งออกมาแล้วกินข้าวเสร็จตอนเช้าผมเห็นมันนั่งอยู่ไอ้นั่นอ่ะไม่รู้ผมไม่รู้มันอยู่บ้านไหนบางไหน ผมก็ไล่แทงมันวิ่งไปหน้าประตูหน้าประตูใหญ่อ่ะ
อืม
หัวพุ่งอ่ะ โดนอ่ะแต่แต่ว่าไม่ได้ปัก
อ๋อ ครับ
แล้วเจ้าที่เรียกผมขึ้นไปสอบผมโดนตีไปสามทีเอง
อ๋อโดนอะไรใช้อะไรตีกันตอนนั้น
ใช้ไม้หวายเนี่ย
หวาย
พ่อเกาหลีอ่ะ
คนไหนวะที่ชอบเอาเราไปยืนกอดเสาแล้วตีอ่ะ
ใช่เขาเรียกมีบัญชีหนังหมา
คนนี้ป่ะ โอ้โห
อาทิตย์หนึ่งเขาจะเอาพวกไอ้พวกเกมอ่ะ
เหี้ย
มาเปิดบัญชีเขาแถวตอนเช้าแปดโมงนะเปิดบัญชีไอ้นี่มีโทษสามทีมั่งหกทีหลงก็ว่าไปก็กอดอกกับเสาเงี้ยแล้วใช้หวายตีเรียกเอสโซ่อ่ะเอสโซ่
เออเขาชอบตีแล้วหวายมัน
เขาเรียกพ่อเกาหลีชื่อพ่อชื่อเกาหลีเป็นพ่อกีฬา
หวายมันสะบัดอ่ะ
อ๋อปึ๊บ
โอ้โหหลังนี่แตกนะ
เวลาเวลาเขาตีทีน่ะเขาจะเข้ามา
เออ
เอส โซ่ตะไกแล้วตีเงี้ย
เอส
อ่า นั่นน่ะ
โอ้โห
มัน มันก็ยังไงอ่ะก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่เขาอ่ะเพราะว่าคืออย่างเด็กที่
เออ
มันเป็นระบบไม่งั้นมันก็ไม่นี่เด็กใช่
ติดไปอ่ะ เอาไม่อยู่ มันดื้อ
มันต้องตีแบบตีตีแบบไอ้นี่อ่ะอาทิตย์หนึ่งก็มีบัญชีหนังหมาอ่ะ
เออมันก็ต้องแบบเชือดไก่ให้ลิงดู
อ่ารายชื่อใครทำผิดออกมาเลยแล้วก็แถวไม่ต้องให้เรียกชื่อ
ตอนที่อันนี้บ้านคุณอาก็มีเป็นบ้านอยู่แล้วใช่ไหมใน
มีเป็นบ้าน
ในบ้านก็มีตั้งชื่อเขาตั้งชื่อแบบฝั่งธน
ใช่เขาเขาจะ
อะไรพวกนี้ป่ะครับหรือว่าตั้งชื่อขึ้นมาเป็นแก๊ง
ก็บ้านบ้าน บ้านปากน้ำ
ก็ ใช่
บ้านนนท์
เออครับ
อืมอะไรเงี้ยเป็นบางอ่ะ
เป็นบางอ่ะอยู่เป็นบาง
อ๋ออยู่เป็นบาง
อ่าสมมติว่า คลองเตย
เออ
ครับ
บ้านคลองเตยบ้านลั่นนะอะไรก็จะอยู่อีกหอหนึ่งส่วนใหญ่นะเขาจะดึงดึงดึงกันไปอยู่อย่างผมไม่ผมอยู่ได้ทุกบางบ้านอยู่นนท์เพราะเด็กนนท์ที่บ้านกุณามันน้อย
แต่พี่หลังพระนครเขาก็เคยอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เคยอยู่แต่ว่าน่าจะเป็นยุคหลังๆ
อ๋อ
ผม
พบพบไม่ทันพวกผมแล้ว
ไม่ทัน
อืมเห็นเขาบอกว่ายุคนั้นก็มีการเหมือนกับที่บอกว่าแหกคุก
ดูยุคหลังผม
อืม
มีรุ่นผมก็มี
ยุคยุคยุคมีป่ะครับ
มีครับทุบหอหนีเลย
ทำไมครับเพราะว่าอ๋อทุกมันมันเกิดแบบว่า
ของผมมีมีสองชุด
โดน โดนกดดันหรือว่ามันเริ่มจาก
ครั้งแรกเลยอ่ะที่ที่ผมอยู่นะผมอยู่หอบนมีบอลโลกบอลโลกช่วงอิตาลีหรือฝรั่งเศสเออนานแล้วหลายปีแล้วผมผมจำไม่ได้นะน่าน่าจะเป็นอิตาลีอะไรเนี่ยเป็นเจ้าภาพอยู่
ฟองเก้าแปด ครับ
ไอไอเจ้าหัวหน้าหอเนี่ยโดนน้องเขาวางยาผมนอนอยู่หอบนนะแต่จะเห็นอยู่หอล่างมันมันเป็นสองชั้น
ครับ วางยาโดยให้
ให้หลับ
หา
แล้วเขาก็เลื่อยลูกกรงหนีลงข่าวนะ
เหรอ
มันพาดหัวข่าวว่าเจ้าที่บ้าบอลโลก ลุเด็กเด็กบ้านนาแหกลูกกรงหนีมันลงลงหัวข่าวอย่างนี้จริง
เออ
ยี่สิบสามคน
อืม
แล้วมาอีกครั้งหนึ่ง
คือคือใช้เลื่อยเนี่ยตัดค่อยๆ
ตัดตัดไอ้หน้าต่างอะ
เออ ครับ
ตัดว่ามันพอตัดปุ๊บมันจะเป็นระเบียงนะตรงนั้นจะติดห้องหมอนะ
อ่าแล้วก็ออกไป
อ่ากระโดดลงมาได้แล้ว
อ่าแล้วสมมติพอออกไปแล้วก็มันจะมีเอ่อกำแพงสูงอีกใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็ต้องมีรั้วลวดหนามอะไรอีกก็ ฝ่าไปเลย
ปีนได้ครับปีนได้ใช้ผ้าผ้าห่ม
อ๋อ เออ
อันนี้ก็ปีนได้แล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
แต่ครั้งที่สองอันนี้ไม่สำเร็จ
ใช้ใช้ยังไงอีกครับใช้บอลโลกอีก
ใช้ ใช้ประตูใช้ประตูประตูเอ้ยไม่ใช่ใช้เตียงไม้นะ
ทุ่มประตูเนี่ยเหรอ
อ่าเตียงไม้สูงขนาดเนี้ย
ครับ
เออ
เป็นเป็นเป็นไม้หน้าสามตีแล้วมีไม้อัด
อืม
ใช้พังประตู แต่เจ้าที่รู้ประตูข้างล่างเป็นเหล็ก
อืม อืม
เจ้าที่ยืนเต็มเลย
<laughs> อ๋อแสดงว่าลงลงไปแล้วออกไม่ได้
เพราะ ออกไม่ได้เพราะมันไม่ได้เลื่อยลูกกรง
อ๋อ
เออ
คือประตูมันสองชั้นนะ
อืม
พอลงมาเจ้าที่ยืนถือไม้เต็มเลย
โอ้โห
ก็วิ่งขึ้นไปวิ่งขึ้นไปก็นอนปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะแต่เจ้าที่ข้างบนน่ะโดนต่อยไปคนหนึ่ง
อ๋อ
เออเพราะพอเสร็จ เจ้าที่ถามให้ใครต่อยกูว่าเมื่อกี้ไม่มีใครรับเลยก็นอนคุมโปงเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะวิ่งขึ้นมา
เออ เพราะตอนนั้นเป็นวัยเด็กวัยรุ่นด้วยกำลังแบบ
ครับมันไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
แล้วทางบ้านตอนนั้นเขาเครียดบ้างไหมพี่
ของผมบ้านเขาชิน
โอ้ชินเลย
ครับผมคือผมพ่อแม่ผมอ่ะเขาเขาเขาแยกนะเด็ก
อืมครับ
ผมก็ไอ้นี่ด้วยตัวเองอ่ะเที่ยวแบบไม่ค่อยอยู่บ้านหรอก
อ๋อ อืมหาเงินเองเลย
มันไม่เชิงหาเงินเองอ่ะผมก็ยังบางทีก็มีเข้าวัดมั่งอะไรมั่งนะไม่ได้ไปทำบุญนะ
กินข้าววัด
ใช่หาหลวงตา
<laughs> ครับ
บางทีก็เจอโตบ้านเพื่อนเงี้ย
ครับผมอยู่ส่วนใหญ่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนนี่แหละอย่างอย่างที่บอกว่าเป็นแจ็คปอชอพี่แจ็คแล้วที่บอกว่าพอตอนที่เข้ามาแล้วก็ออกช่วงที่ออกไปก็ยังไปกลุ่มอยู่ในกลุ่มของเพื่อนๆอาชีวะ
ไปบ้านเพื่อน ใช่ครับ พี่ผมว่าเขาเขาก็อยู่ในกลุ่มนักเรียนผมก็เข้าไปในกลุ่ม
ไปเที่ยวไหนบ้างครับตอนนั้น
โอ้โหตามคอนเสิร์ตอะ
คอนเสิร์ตไปด้วยครับ
ไปครับเจ็ดสีล่นตี
ที่ชื่นเขาไปกันไปหมด
ไปที่คอนเสิร์ตอะไรผมก็ไปเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
แล้วก็ไปเที่ยวก็ตีตีก็เจออะไรก็ตีหมด
สมมติอ่าเล่าเรื่องเจ็ดสีหน่อยวันนั้นบรรยากาศอยากรู้บรรยากาศไปแล้วพี่แจ็คเป็นยังไงบ้างเราพอไปถึงปุ๊บ
เฮ้ยไอ้รุ่นไอ้รุ่นผมนี่พวก
พกของมาหรือว่ายังไง
ก็มีแต่ปืนนะผมไม่มีหรอกไปพอไปไปเงี้ยสมมติว่าเจ็ดสีเก่านะ
ครับ
มันมีเจ็ดแต่ก่อนเนี่ยมันมีเจ็ดสีเก่าก็เจ็ดสีใหม่ย้ายไปปิ่นเกล้าแล้ว
หมอชิด อ่าเอาเอาหมอชิดนะครับพี่
อ่าหมอชิดเนี่ยผมไปบางทีอ่ะผมไปผมมันข้างหน้ามันจะฝากพวกหวยขัดอะไรเงี้ย
อ่าครับเขาเข้าไม่ได้
นะอ่าเอาเข้าไม่ได้แต่ผมว่าไม่ได้ใส่หรอกหวยขัดอ่ะ
อ่าได้ได้
แต่ตอนออกอะผมมีกลับ
ได้
กลับสองสามตัว พี่นึกออกไหม
ได้ เอานึกออก
แล้วคนยุคนั้นต้องต้องเห็น
ใช่ครับ
ต้องเห็นว่ามาไอ้หัวขาดเข้าไม่ได้ต้องฝาก
เออ
นะออกมาว่าพี่ของผมผมก็ให้ผมก็มาใส่
เราเล่นลูกนี้เลยนะ
ตาหัวอะไรอ่ะ
เพราะ <laughs> มาเต็มหัว
ใช่
บางทีเรารู้นะว่าวันเสาร์นั้นเข้าไม่ได้แต่บางทีลืมอ่ะใส่มาแล้วอะไรเงี้ยครับครับเราก็ต้อง
ครับ แต่แต่ผมก็มีกลุ่มของผมที่ที่แบบ ไอ เขาเรียนงานจริงอ่ะ
ครับ
ผมก็อยู่ในกลุ่มจนจนเขาก็ยกให้ผมว่าเป็นหนึ่งในนั้นแปลว่า
อืม
ก็กระโจกอยู่หนึ่งในนั้นอ่ะ
อ๋อแต่งตัวไงครับตอนนั้นพี่แจ๊คอะ
ผมก็แต่งตัวปกติของดีไอ้รุ่นน้องผมอ่ะมันใส่ช็อปมันใส่มันเรียนสาวช่างไงอยู่ยาวผมให้ช็อปมาใส่เลย
อ๋อ อ่าครับ
ใส่ก็กวนตีนไอ้บูจะนั่งฝั่งนี้
อืม
ถูกไหม
อ่าครับ
บูจะนั่งฝั่งนี้ชื่อก็จะเหยียบเหยียบม้างหน้าหน่อยหนึ่งผมจะอยู่ตรงมันจะมีเกาะกลางข้างหลังข้างหลังเป็นที่ขายน้ำหรืออะไรอย่างก็ตรงก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแหละเจ็ดสี่นะ
ครับ ครับ
ก็เขาจะแบ่งโซนงานเจ้าที่อ่ะแต่กับชื่อนะผมผมไม่ยุ่งกันก็รู้จักเพื่อนอยู่หลายคน
ครับ
รุ่นพี่ก็อยู่หลายคนแต่ที่จะแย่แย่กันก็คือบู
อ๋อ
บูกับอีนั่นแหละ
อ๋อครับ
ที่ที่แย่กันเนี่ย
อ่าฮะ
แต่แต่แต่ว่าตอนนี้ไม่ไม่ไม่แย่นะผมไม่ผมไม่อยากเป็นกรรมการนะ
ไม่ได้
คือคือตอนนั้นมันแบบบางทีมันไม่ตีฮะมันก็จะมียกเท้ายกอะไรใส่กันบ้างเต้นกวนตีกันน่ะ
ครับ อืมอ่า และข้างในส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีอะไรกันมากอะไรเงี้ยครับก็คุย
ครับใช่
ด่ากันไปด่ากันมา
ส่วนใหญ่ก็จะมาเก็บตกกันข้างนอก
อ่าเอาพอมาข้างนอกเนี่ยครับพี่แจ็คถามจริงเคยขโมยพวกพวกมีดพวกปืนอะไรที่เขาฝากกันมาเขาซ่อน
โอ้ผมขโมยก่อนเข้าอีก เขาออกมาแล้วเขามันคือคือมันก็ออกมันก็เอาไปแล้วไง
เจอตัวแล้ว
ใช่
ของพี่ที่หายไปไปเอาที่เขา
คือก่อนเข้าอ่ะผมก็ยืนยืนอ่ะบางทีมันเด็กเด็กเรียกช่างนะ
อ่าฮะ
มันก็มองซ้ายมองขวาแล้วมันไม่รู้หรอกเรามองมันอยู่นะ
อ๋อเราเรา
มันก็เอาไปซ่อนมั่งอะไรมั่ง
เราเรา นี่เราเน่งเนี่ย
อ่า
อ่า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 
เมื่อเอาซ่อนมาผมว่าแอบมองนะดูแล้วมึงซ่อนนะกูก็ไปหยิบ
เสร็จกู
เสร็จกู
ได้หมดเลยทั้งหัวเข็มขาด มีดก็ได้ปืนก็
อ่าได้หมดแล้วแต่ว่าจะไปเจออะไรไง
อ่าฮะ
แต่มีอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะออกมาเนี่ยเจอเด็กเด็กช่างผมจำไม่ได้ว่าโรงเรียนอะไรนะตรงที่ขายตั๋ว
ขายตั๋วรถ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 บัสใช่ไหมครับตั๋วที่ขึ้นรถบัสไอ้รถตรงนั้นมันเป็นขนส่งหมอชิดก็ต้องขาย
มัน ใช่ครับ ใช่ครับ หมอชิดเก่าอ่ะหมอชิดเก่า
ขายตั๋วที่จะขึ้นกลับบ้านอะไรเงี้ย
ใช่นั่นน่ะมันวิ่งหนีใครมาไม่รู้
ครับ
จนมาเจอพวกผมก็เล่นกันเล่นเสร็จมันมันชักปืนแล้วผมล้มมาล้มตรงกลางเลยไอ้ร้านขายตั๋วเลย
โอ้
มันเอาขาเหยียบเอาปืนจ่อผมเงี้ย
โอ้โหเหมือนเหยียบเหยียบไปหน้าอก
เหยียบหน้าอกผมว่าผมล้มมา
โอ้โห
แล้วปืนจ่อใจผมก็แป้วเลย
ยิงไหมยิงไหม
ไม่ยิงเพื่อนผมบอกก่อน
บอกว่าครับ
ตะโกนให้ตำรวจมามันก็วิ่งวิ่งเสร็จมันก็ปืนอ่ะทิ้งถังขยะผมก็หยิบหยิบปืนที่มันทิ้งอ่ะแล้วก็ยิงมัน
โอ้โห
แต่ไม่โดนไปโดนหลังรถบสจนจนจนมันไปแล้วผมบอกบอกเพื่อนผมมาเพื่อนผมมันไอ้บอมชื่อบอมอยู่วัดดงเรียนสอบช่างบอกไอ้บอมปืนทำไงวะเนี่ยขายแม่งนะบอกให้เดี๋ยวไปขายอากูว่างั้น
อืม
อืม
เดี๋ยวไปขายอากูอากูเป็นตำรวจ
อ๋อได้สบาย
อ่าผมก็ไป